นอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม คุณว่างเมื่อไรค่อยเจอกัน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊เรื่องหนึ่งที่ตอนนี้มันดังมากๆแล้วก็เรตติ้งดีมากๆนะครับผมนั่นก็คือเรื่องจ้าวสมิงนั่นเองนะครับเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โห ปังมากๆเลยนะตอนนี้ทั้งตัวพระเอกเองทั้งตัวเสือแล้วก็ตัว CG และเนื้อหาของละครนะครับเข้มข้นมากๆนะฮะตอนนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับผมพูดถึงละครเรื่องจ้าวสมิงนะครับและพูดถึงความแตกต่างระหว่างเสือนะครับผมของเรื่องจ้าวสมิงกับเรื่องเสือสมิงนะครับที่เคยออกอากาศในปีพ.ศ. 2555 เนี่ยเป็นละครที่คล้ายๆกันนะเนื้อหาแบบว่าเกี่ยวกับเสือสมิงเหมือนกันนะครับแต่ตอนนั้นน่ะมันมีข่าวโด่งดังมากเลยเกี่ยวกับเรื่อง CG นะครับผม CG ของเสือที่มันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาได้แก้มือในเรื่องจ้าวสมิงแล้วโดยการลงทุน CG ไปกว่า 50 กว่าล้านบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสาเหตุกันด้วยว่าทำไมอ่ะ CG ในอดีตน่ะมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับผมทำไม CG มันออกมาได้แบบโอ้โหทำให้คนล้อนะครับผมล้อช่อง7เนี่ยว่าทำ CG ได้แบบว่าไม่สมจริงเอาซะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงความแตกต่างระหว่างเสือก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวต้องเอาคลิปมาให้ทุกคนดูนะแต่ว่าจะตัดมาสั้นๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเสือสมิงนะครับผมในเวอร์ชั่นเก่ากันก่อนดีกว่านะครับว่าในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นนัททิวไผ่งามนะครับผมที่มารับบทเป็นคนที่แบบว่ากลายร่างเป็นเสือได้นะฮะแล้วก็จะมีฉากตอนที่จักรจันทร์สิริเนี่ยเขากลายร่างเป็นเสือด้วยแต่รู้สึกว่าตอนนั้นจะเป็นฉากที่พระเอกเอสกระพงเนี่ยฝันนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าเสือในอดีตเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันครับ
ต่อให้หนักหนาเท่าไรเหนื่อยนักสักเท่าไรก็ห้ามฉันไม่ได้ ต่อให้ใครคว้า
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมก็จะเห็นนะครับผมว่ามันเป็น CG ที่แบบออกจะลอยอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะมันก็จะแบบเป็น CG ที่แบบถ้าว่ามันเป็นในอดีตก็ว่าไปได้นะเพราะว่าปัจจุบันมันก็พัฒนาได้เยอะแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราพูดถึงสาเหตุกันก่อนดีกว่าว่าทำไมนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับมีคนมาคอมเมนต์นะครับผมในคลิปของผมนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลิปที่ผมพูดถึง CG จ้าวสมิงหรือพูดถึงCG นะครับผมระหว่างเสือทั้ง3เสือนะครับความแตกต่างของเสือเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าแบบมีคนมาคอมเมนต์ไว้แต่ว่าผมจำได้นั่นเองนะครับเขาบอกว่าที่ CG ของเรื่องเสือสมิงออกมาเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้จ้างนะครับผมให้เงินกับคนที่ทำ CG ไปแต่ว่าคนที่รับเงินไปแล้วเนี่ยเขาหนีไปแล้วก็ไม่ทำให้นะครับทำให้ละครเนี่ยส่งไม่ทันแล้ว CG ก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นนะครับผมก็เลยลองหาข้อมูลดูครับผมก็มาเจอช่อง YouTube หนึ่งนะที่เขาใช้ชื่อว่าสาเหตุที่ CG เสือสมิง 2555 ออกมาเละเทะโดนด่ากระหน่ำสร้างปมให้กับค่าย อันนี้เขาได้ทำคลิปเอาไว้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเครดิตคลิปนะครับผมจากมินตรามินินตานะครับผมเป็นข้อความที่เขาเอามานะครับผมจากทางของบริษัทโคลิเซียมนะอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็เขียนแบบนั้นครับหน้าตาเริ่มเปลี่ยนกลายเป็นเสือทีละน้อยแต่พอรู้ว่า CG เนี่ยนาทีละ 500,000 บาทกว่าจะเปลี่ยนร่างแต่ละครั้งเนี่ย 500,000 นี่ก็ไม่ไหวสู้เอา CG เนี่ยมาสู้กันดีกว่ามานั่งแปลงร่างแล้วก็กว่าจะได้สู้กันเนี่ยก็หมดเงินไปเป็นล้านหนึ่งแล้วละครเนี่ยเงินที่ได้มาทำแต่ละตอนนะครับก็2ล้านกว่าๆเท่านั้นเองแค่นี้บริษัทก็ไม่ได้กำไรเลยยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณพรพิมลเจ้าของค่ายโคลิเซียมเนี่ยเขาขาดทุนนะฮะมันก็ไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวแล้วก็ควักเงินของบริษัทออกเพิ่มด้วยแต่พอเขาเนี่ยต้องแก้มือนะครับผมตอนที่ทำเสือสมิงแล้วคนทำ CG เนี่ยรับเงินเขาไปแล้วเนี่ยเขารับเงินไปแล้วเนี่ยเขาก็หนีไปไม่ทำให้เขาส่งละครไม่ทันนะครับ CG เลยออกมาแบบนั้นอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่แบบในอดีตเสือสมิงมันออกมาเป็นแบบนั้นนะครับโอเคก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่แบบหลายๆคนก็ว่าเฮ้ยทำไมมันเสือมันออกมาเป็นแบบนั้นแล้วแบบคนก็แบบโอ้โหพูดถึงเสือตัวนี้เยอะมากชอบก๊อปรูปเสือที่แบบเป็นเสือตัวเหลืองๆอ่ะแล้วก็เอาลงแปะแปะแปะพูดถึง CG ช่อง7นะครับผมแล้วก็แบบหยามมากเลยนะฮะเกี่ยวกับ CG ช่อง7นะครับ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีแค่เรื่องเดียวนั่นแหละนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับผม CG ของเรื่องจ้าวสมิงที่ลงทุนไปกว่า50ล้านเนี่ยเขาพัฒนานะครับผมแล้วก็ออกมาแบบว่าได้ดีแค่ไหนนะฮะจนตอนนี้แบบว่าโหเรตติ้งละครได้ดีมากๆเลยใครจะว่าผมอวยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมแต่ว่าถ้าถามผมว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงก็โอเคนะสำหรับผมอะผมไม่ค่อยดูละครของค่ายโคลิเซียมเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าค่ายโคลิเซียมเนี่ยเขาใช้คนเยอะแล้วก็แบบหลายพรรคหลายพวกอย่างที่ผมเคยพูดทุกๆคลิปแหละโคลิเซียมเขาใช้คนหลายพรรคหลายพวกแต่เรื่องนี้ก็หลายพรรคหลายพวกยังเหมือนเดิมแต่เรื่องนี้พอมาดูแล้วรู้สึกว่าเนื้อหากระชับกว่าหลายๆเรื่องของโคลิเซียมที่เคยดูมานะปกติผมไม่ค่อยดูนะของค่ายโคลิเซียมแต่เรื่องนี้พอดูแล้วใครจะว่าแบบเฮ้ยปัญญาอ่อนติ๊งต้องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ผมก็ดูแต่ถ้าถามว่าแบบดูแล้วแบบไหมเหมือนเรื่องแบบเหมือนผมดูเรื่องอื่นไหมก็สำหรับตัวผมก็ดูได้นะก็โอเคแหละโอเคกว่าอย่างอื่นนะครับผมแต่สำหรับตัวผมก็ไม่ได้ติดนะผมก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับผมแต่ก็ดูมันก็สนุกดีนะมันไม่ได้ว่ามันเลวร้ายอะไรมันสนุกดีเหมือนกันนะครับโอเคครับตอนนี้คงมีคนติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแหละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า CG ของที่เขาพัฒนาแล้วเป็นยังไงนะครับซึ่งทุกคนก็คงจะดูบ่อยแหละไปดูกันพร้อมๆกันครับไปครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมชัดเจนใช่ไหมล่ะก็เห็นว่าเสือนะครับผมมันจะมีฉากที่แบบว่า เราก็จะเห็นกันแบบบางฉากอ่ะมันก็จะดูสมจริงดีนะครับผมแต่ว่าฉากเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยก็จะเห็นความแบบว่านิดหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมแต่ว่าจะมีบางฉากที่แบบว่าเกี่ยวกับพวกแสงเกี่ยวกับมุมอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบเขามีรอยบ้างแหละจะไม่ให้มันลอยเลยก็แบบโอ้โหแล้วก็ลำบากอยู่นะครับเพราะว่าเสือนี่เล่นออกมาตอนกลางวันเลยนะครับมันก็เลยแบบแสงมันก็จะแบบจัดยากนิดนึงนะแต่ว่าเราก็เห็นไหมว่าการที่เสือออกมาแต่ละทีนึงก็นาทีละแบบ500,000นะนาทีละ500,000แล้วเสือออกมาทั้งเรื่องแบบโอ้โหออกมากี่นาทีแล้วคือต้องลงทุนกับ CG ไป500ไม่500 50 กว่าล้านนะครับผมซึ่งแบบโอ้เยอะมากนะครับคือนะโอเคครับก็เป็นกำลังใจให้กับคนสร้างละครให้กับพวกเราได้ดูกันนะถ้าใครเป็นคอละครบูเนี่ยอย่าต่อว่ากันเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าเพื่อเราให้ได้ดูต่อๆไปนะครับผมพอเขาทำออกมาเราก็ไปติเขาเขาทำออกมาเราก็ไปติเขาถ้าในอนาคตมันจะไม่มีละครแบบนี้ให้เราดูแล้วเราจะดูอะไรอะละครตบตีเราก็ว่าแบบโอ้มีแต่ตบตีกันทำไม่ดีเลยมีละครบูก็ไปตินู่นตินี่เราก็ดูเพื่อความบันเทิงกันเถอะเนาะอย่าแบบว่าอะไรขนาดนั้นเลยเนาะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ
ถ้อยคำที่ใครพูดถึงทางเลือกฝันจุดหมายที่มากมายทางเดินที่เป็นของใครและใคร ที่มีหลายหลากแต่ว่าวันสุดท้ายก่อนที่ฉันต้องตายเมื่อคราวที่ต้องไปคงถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจ ชีวิตของเรา ไม่มีฤทธิ์เดชไม่มีเวทมนต์ก็ฉันมันแค่คนแค่คนธรรมดา แต่ช่วยไม่ได้ หากไม่ทำในวันนี้ไม่รู้จะวันไหน พรุ่งนี้จะเป็นฝันตั้งไว้ ให้ฉันได้เลือกเองมาไกลสุดไกลจนเกินจะไขว่คว้าไม่เป็นไรเพราะใจแท้ทางที่ฉันนั้นเลือกเองจะทำกับหัวใจเมื่อถึงเวลาของวันแห่งความฝันสู้ต่อไป คนเราเกิดมาอาจไม่เท่ากันที่เป็นอย่างวันนี้แต่ก็มีวิธีที่จะไม่หยุด ต่อยแพ้แม้เจียนตายจุดหมายไม่ไกลเท่าไรเวลาไม่รออะไร ถึงคราวต้องก้าวไปคงถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจ ชีวิตของเรา ไม่มีฤทธิ์เดชไม่มีเวทมนต์ก็ฉันมันแค่คนแค่คนธรรมดา แต่ช่วยไม่ได้ หากไม่ทำในวันนี้ไม่รู้จะวันไหน พรุ่งนี้จะเป็นอย่างฝันตั้งไว้ ให้ฉันได้เลือกเองแม้ไกลสุดไกลจนเกินจะไขว่คว้าไม่เป็นไร เพราะใจและทางที่ฉันนั้นเลือกเองจะทำจากหัวใจเมื่อถึงเวลาของวันแห่งความฝันสู้ต่อไป พรุ่งนี้จะเป็นอย่างฝันตั้งไว้ ให้ฉันได้เลือกเองแม้ไกลสุดไกลจนเกินจะไขว่คว้าไม่เป็นไร เพราะใจและทางที่ฉันนั้นเลือกเองจะทำจากหัวใจเมื่อถึงเวลาของวันแห่งความฝันสู้ต่อไป